ในนี้จะมาจ้องคอไหมครับเนี่ย ไม่ได้คอนะ
ไม่ได้เคาะ
เอาลงเลยนะฮะ
เนื้อจะส้มสวยเลยอ่ะ
นี่ครับ โอ้พวงมณีนะครับ
ดูอ่ะทาย
โอ้ครับผมสวยเลยครับ
ลองชิมดู
ครับผมนี่ฮะทุกคนนะครับอันนี้เป็นพวงมณีนะฮะ
ครับ
ไซส์นี้ประมาณกี่โลครับ
นี่ประมาณโลหน่อยๆ
ประมาณโลหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวชิมให้ดูครับทุกคน หอม
หวานไหม
หวานครับหวานหวานมากครับ
กินได้ไหม
ได้ครับอันนี้เป็นกระดุมนะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมชิมดู
เม็ดจะพอๆกัน
ครับครับขอบคุณครับโอ้โห นี่ฮะ อร่อยครับพี่ ครับผมไปกลับแล้วครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ ตลาดผลไม้ป้ากัลยานะฮะก็อยู่ที่ตำบล สองสลึงนะครับอำเภอแกลงนะฮะ ก็จำหน่าย ผลไม้จากชาวสวนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปแนะนำอีกหนึ่งร้านผลไม้นะฮะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านใหญ่เลยนะครับไป เดี๋ยวเราไป ชม ภายในร้านกันนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับร้านใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเป็น ผลไม้ ตามฤดูกาลเลยนะครับ นี่ฮะช่วงนี้นะฮะทุเรียนนะครับระยองนะครับ ร้านนี้ก็ร้านใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ
จะเล่ดิจะเล่
โอ้โห เยอะมากครับ โอ้โหฮะนี่ครับพนักงานกำลังเอาลงจากรถเลยนะครับ น่าจะเพิ่งลงมาจากสวนใหม่ๆเลยนะครับ
ทุเรียนสวยไหมคะ
สวยมากครับสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออยู่ร้านอะไรครับตอนนี้
ร้านเจ๊จุ๋ม
ร้านเจ๊จุ๋มนะครับครับผม
เจ๊จุ๋มหมุกหมับ
เจ๊จุ๋มอะไรนะครับ
หมุกหมับ
หมูหมับนะครับอันนี้คือ
ตลาดผลไม้ปากกัลยา
ครับผม ร้านใหญ่เลยนะครับ นี่นะฮะเพิ่งลงนะสวยเลยนะครับ
จาน หอดจาน
นี่ สุริรัตน์ล่องหนน่ะนะเขาชื่อน่ะ
ครับ ตัวนี้เพิ่งตัดมาจากสวนเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
หมอนครับ
เป็นหมอนทองนะ
เป็นไรรู้ป่ะอายก เป็นไรรู้ป่ะยก
อันนี้ก็
เป็นหนอน เป็นคอม
คัดแยกไซส์ใช่ไหมครับตอนนี้
แยกได้
ครับ นี่ฮะ
ไม่ได้ซอกคอนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเอ็มไซส์ตรงไหน
ครับผมคัดแยกไซส์นะฮะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับอันนี้เล็กลงมาหน่อยเนาะ
เบอร์เล็ก
เบอร์เล็กนะครับ
เบอร์หางจิ๋ว
เบอร์หางนะฮะ นี่ครับ
นี่หาง
นี่ก็เป็นหางใช่ไหมครับ
หางนุ่นจัมโบ้
อันนี้จัมโบ้นะ ราคาก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเนาะ โอ้นี่ไซส์จัมโบ้นะทุกคนนะใหญ่เลยนะครับ
จัมโบ้
ครับ
กินอร่อยกว่าหัวเพราะหัวมีแต่
ในนี้จะมาต้องเคาะไหมครับเนี่ย ไม่ได้เคาะนะ
ไม่ได้เคาะ
เอาลงเลยนะครับ
เอาลง
อันนี้ช่องไหนคะเนี่ยหนู
ครับผมตะลอนถ่ายคลิปครับ
ฮะ
ตะลอนถ่ายคลิปครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้เวลาลงจากตัดจากสวนมา
อันนี้จะตัดจากสวนมานะครับ
คัดมาทิ้งแล้วมาถึงที่หลงแผง
ครับ
ก็ต้องคัดอีกทีหนู ไปลุงเอาไปกวน
ครับ
จ้ะเอาออกเอาตึงออก
อันนี้คือเดี๋ยวจะมีลูกค้ามารับต่อใช่ไหมครับ
ลูกค้ามารับต่อแบบนี้
ครับ นะ ถ้าลูกค้ามารับนี่คือส่ง ราคาส่งใช่ไหมครับ
ค่ะราคาส่งเป็นเบอร์
ครับ ครับก็เป็นลูกค้า
ครับ
เจ้าประจำขาประจำนะ
จำมั่งจอนมั่ง
ถ้าเป็นจรนะครับเบอร์โทรติดต่อร้านได้ไงครับ
เหมือนกัน
เบอร์ไหนครับ
มีเบอร์โทร
ขอเบอร์หน่อยครับเบอร์โทรร้าน ครับ
080 643 4733
เป็นนึงนะครับ <laughs> จะให้เจ๊เอามาให้ครับ
เดี๋ยวที่ให้
ร้านใหญ่เลยนะครับ ตลาดป้ากัลยาเนาะตำบลสองสลึงนะครับ
ร้านผลไม้ป้ากัลยา
ที่ร้านนี้จะมี ทุกสายพันธุ์เลยไหมครับ
เกือบทุกสายพันธุ์เกือบเลย
เกือบทุกสายพันธุ์เลยนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรร้านเนาะ
จ้ะ
ฮะ แผงทุเรียนเจ๊จุ๋มนะครับ มุบหมับนะครับมุบหมับเนาะสองสลึงระยองนะครับเบอร์โทรร้านก็ 080 643 4733 เจ๊จุ๋มนะครับแล้วก็ 090 176 1649 นะฮะคุณหมับนะครับแล้วก็ 092 621 3037 นะฮะคุณโรสนะครับ เนี่ยร้านใหญ่นะฮะลงใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับก็มีลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าขาจรนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าใหม่ก็โทรมา สอบถามได้นะครับตามที่เบอร์โทรที่ผมเอาไว้ให้เมื่อกี้นะครับ ยังไม่สุกนะครับทุกคนฮะ หมอนทองเพิ่งออกเลยนะครับช่วงนี้นี่ฮะเป็นเนื้อนะฮะ ร้านใหญ่เลยนะครับ ก็เป็น ร้านขายส่งนะครับ อันนี้ทางร้านเขามี ทั้งปลีกแล้วก็ส่งนะครับ ทั่วประเทศเลยนะฮะตามเบอร์โทรนะครับ ผมพาดูนะ อย่างนี้คือลูกค้าเขามารับที่ร้านเลยนะครับ
เนี่ยคนนี้ขายมากันมา10 ปีแล้ว
อ๋อพี่ก็มารับใช่ไหมครับ
มารับ
ครับแนะนำใครที่อยากมาเป็นพ่อค้าทุเรียนนะต้องลงทุนอะไรบ้างครับ
ก็ลงทุนเงินหน่อย
เงินอย่างเดียวเนาะเงินแล้วก็เงินอย่างเดียว
ใช้เงินครับ ครับ
ใจด้วยเหรอ
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
ต้องลงทุนแรงด้วยลุงยา
ครับผม
ใช่
มานี่ลงทุนแรงด้วย
ใช้แรงเยอะด้วย
ครับอันนี้คือเอาไปขายที่ไหนครับเนี่ย
ขายอยู่ชลบุรี
ชลบุรีนะครับผมอำเภออะไรครับ
เป็นลมคาท้ายรถเลยหัวทิ่ม ก็มันไม่ได้พักกินข้าวไงตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
โลน
ขายที่อำเภออะไรครับ
บางบ่อครับ
บางบ่อนะครับผม
จะตามไปซื้อใช่ไหม
เดี๋ยวเผื่อมี FC ทางนู้นก็ตามพี่ก็ไปซื้อได้นะร้านอะไรนะครับ
อันนี้ชื่อร้านยังไม่ติดครับกำลังแจ้งเกิดอยู่
กำลังแจ้งเกิดในวงการนะครับฝากด้วยนะฮะ
ลุงยาครับ
ครับผม
ขอแรงหน่อยครับ
นี่ครับผม
ขอแรงหมดแรงพอดี
โอ้
ขอแรงก่อน
วันนี้เอาเต็มกระบะเลยไหมครับวันนี้
เอาคันนี้เอง
ประมาณ 500 โลครับ
ครับ 500 โลนะ
ครับ
ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็
เอาแค่ลองดู
วิ่งมารับ
ยูทูบเบอร์แม่อยู่ใกล้เก่งไทยนู่นนะครับ
เอา เข่งไป
ขายก็ตลอด
ได้ครับได้ครับนี่ครับช่วยกันทำมาหากิน ตลอนถ่ายคลิปครับผม ตรงนี้ก็ได้พี่ เดี๋ยวพี่ ใจดีนะอีกแล้วนะครับเป็นตัวนี้เป็นพวงมณีเนาะ
พวงมณี
แต่พี่ให้ชิมดูนะครับ ตัวนี้สุกแล้วนะ
สุกแล้วครับกินได้ละ
ครับผม
เนื้อจะส้มสวยเลยอ่ะ
นี่ครับ โอ้พวงมณีนะครับ
ครับพวงมณี กินหมดแล้วเนี่ย น่าจะหมดนะ
ครับ
ลูกเดียวนะ
เดี๋ยวมี ทีมงานมาอยู่ <laughs> โอ้ครับผมสวยเลยครับ
นี่ดูถ่าย ลองกินดู
ครับผมนี่ฮะทุกคนนะครับอันนี้เป็นพวงมณีนะฮะ
ครับครับ
ไซส์นี้ประมาณกี่โลครับ
นี่ประมาณโลหน่อยๆ
ประมาณโลหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวชิมให้ดูครับทุกคน โอ้โห นี่ อันนี้เป็นพวงมณีนะครับ
หลิมแล้วนะ
ครับ หอม
หวานไหม
หวานครับหวานหวานมากครับ
กินได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าพวงมณีมันจะต่างจากหมอนทองคือเม็ดเขาจะใหญ่ แต่เนื้อเขาจะ
เนื้อจะเข้มกว่าจะเป็นส้ม
ครับเนื้อจะออกสีส้มนะ
เนื้อจะสวย
แต่ว่ารสชาตินี่หวาน
เนื้อจะสวย
ครับ
เออกินกับแบะเอางี้นะ
ครับครับ
ให้ภาพ
ครับผม ขอบคุณมากครับ เนื้อหวานครับ นะครับ พวงมณีนะครับ อ๋อมีกระดุมด้วย
เอาแกะเรื่องแกะ เช้าแกะจะกินแล้วไม่ได้กิน
ครับ
รีบต้องเข้าสวน
มัน แล้วแต่คนชอบนะทุกคนมันอร่อย
ครับครับครับ อันนี้นี่กระดุมนี่
ทุกอย่างนะ อันนี้เป็นกระดุมนะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมชิมดู
เม็ดจะพอๆกัน
ครับครับขอบคุณครับโอ้โห นี่ฮะ อร่อยครับพี่
อร่อยไหม
หวานครับหวานครับ แล้วแต่คนชอบครับทุกคนครับมันอร่อย แตกต่างกันไปนะครับแต่ละสายพันธุ์นะครับ อีกเม็ดนึงนะฮะ อีกคำหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยว ตัวนี้ผม เก็บไปกินต่อที่บ้านนะครับ ตัวนี้ก็ต้อง ขอบคุณเจ้าของร้านมากๆใจดีมากครับ อ๋อ อันนี้จะให้ผมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วโปรโมทร้านประจุมใหม่มาซื้อกันเยอะ
ครับครับขอบคุณครับโอ้ใจดีฮะ เนี่ย เจ๊จุ๋มใจดีให้ลูกหนึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม ยังไม่สุกเนาะเจ๊เนาะต้องเอาไป บ่มเนาะ ครับ
ๆเล็กเล็กเนื้อนี่
นี่ครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่ป้ายยาให้เรียบร้อยแล้วนะครับครับผม
จ้า จ้า อีก2 คืนก็กินได้แล้วมันแก่ดีจ้ะ
ครับอีก2 คืนเนาะ
2 คืนแล้ว
ครับโอ
พอหอ้มหนูก็กินแล้วค่ะ
นี่นะเดี๋ยวถ่ายรูปเจ๊จุ๋มหน่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับ โอ้โห
เจ๊จุ๋มสวยเหลือเกินมากาไทยลูก
<laughs> ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม ไป ยังไม่สุกนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวต้องเอาไป เก็บไว้อีก2 คืนถึงจะกินได้นะครับ
โอ้ยกินพวงวันนี้เปล่า
ครับผมเดี๋ยวผมแกะเดี๋ยวผมโทรมาบอกครับครับ
เดี๋ยวป้าจะแจ้งไปเตรียม
นี่นะ นี่ ลูกนี้นะฮะ เจ๊จุ๋มให้นะครับ ถ่ายรูปหน่อย ครับผมไปกลับแล้วครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านเจ๊จุ๋มนะครับตลาด ป้ากัลยานะครับตำบลสองสลึงนะฮะอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับใครที่สนใจจะมาที่ร้านนะครับหรือว่าส่ง ขายปลีกแล้วก็ส่งนะผมเบอร์โทรร้านนี้ผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับปีนี้ดันๆช่วยนะฮะให้ถึง100,000 sub ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับตลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ